การเรียนปริญญาเอก การสร้างอนาคตด้วยความรู้และการวิจัยการเรียนปริญญาเอกเป็นการศึกษาระดับสูงสุดที่มุ่งเน้นการพัฒนาและสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ๆ โดยการวิจัยที่ลึกซึ้งในสาขาวิชาต่างๆ ซึ่งการศึกษาระดับนี้ไม่เพียงแค่เป็นการเรียนเพื่อให้ได้ปริญญา แต่ยังเป็นการพัฒนาให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาของตนเอง การเรียนปริญญาเอกจึงถือเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาและความพยายามสูงสุดในการค้นคว้าและสร้างสิ่งใหม่ให้กับสังคมและโลกวิทยาการ เป้าหมายของการเรียนปริญญาเอกการวิจัยเชิงลึกและการค้นคว้าการเรียนปริญญาเอกมุ่งเน้นที่การทำวิจัยที่สามารถสร้างความรู้ใหม่ หรือพัฒนาทฤษฎีที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ในโลกจริง นักศึกษาจะต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์ปัญหาที่ซับซ้อน และหาทางออกที่สร้างสรรค์และมีคุณค่าการพัฒนาผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาในระดับปริญญาเอก นักศึกษาจะได้เรียนรู้และพัฒนาความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่ตนเองสนใจ ซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ หรือวิธีการที่ดีกว่าในสาขาวิชาของตน การเตรียมความพร้อมในการทำงานระดับสูง ผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจะสามารถดำรงตำแหน่งในงานวิจัยหรือการศึกษาในระดับสูงได้ เช่น การเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยผู้บริหารในองค์กรที่เน้นการวิจัย หรือผู้นำในวงการวิชาการ ขั้นตอนการเรียนในระดับปริญญาเอก การเลือกหัวข้อวิจัยนักศึกษาปริญญาเอกต้องเลือกหัวข้อวิจัยที่มีความสำคัญในสาขาวิชาที่ตนเองสนใจและสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในวงการวิชาการ การเลือกหัวข้อวิจัยจึงต้องมีความสอดคล้องกับแนวโน้มของสังคมและเทคโนโลยีในอนาคตการทำวิจัยและการรวบรวมข้อมูลนักศึกษาจะต้องทำการศึกษาอย่างลึกซึ้งเพื่อค้นคว้าหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องและวิเคราะห์ผลการวิจัยตามหลักการวิทยาศาสตร์อย่างเคร่งครัด ซึ่งในกระบวนการนี้นักศึกษาจะต้องใช้เครื่องมือวิจัยขั้นสูง เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data หรือการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการทำงานวิจัยการเขียนวิทยานิพนธ์หลังจากรวบรวมข้อมูลและทำการวิเคราะห์ นักศึกษาจะต้องเขียนวิทยานิพนธ์เพื่อสรุปผลการวิจัยที่ได้และเสนอแนะทางออกหรือแนวคิดใหม่ๆ ซึ่งการเขียนวิทยานิพนธ์ต้องมีความชัดเจนและสามารถอธิบายได้อย่างละเอียดถึงกระบวนการวิจัยการปกป้องวิทยานิพนธ์เมื่อเขียนวิทยานิพนธ์เสร็จสิ้น นักศึกษาจะต้องนำเสนอผลงานของตนต่อคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชา การปกป้องวิทยานิพนธ์ถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการพิสูจน์ถึงคุณค่าของการวิจัยที่ทำมา ความท้าทายในการเรียนปริญญาเอก การบริหารเวลาการเรียนปริญญาเอกต้องใช้เวลานานและมักจะต้องทำงานวิจัยไปพร้อมกับการสอนหรือการทำงานอื่นๆ การบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้สามารถทำงานวิจัยและงานอื่นๆ ได้สำเร็จการทำงานวิจัยที่มีความท้าทายปัญหาที่นักศึกษาปริญญาเอกต้องเผชิญคือการทำวิจัยที่ซับซ้อนและต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการหาทางแก้ไข นักศึกษาต้องเผชิญกับความท้าทายในการรวบรวมข้อมูล การทดลองและการวิเคราะห์ผลลัพธ์การพัฒนาเครือข่ายวิชาการนักศึกษาปริญญาเอกต้องมีการสร้างเครือข่ายกับอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัยในสาขาของตน ซึ่งจะช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและพัฒนางานวิจัยร่วมกับคนอื่นๆ ได้สรุปการเรียนปริญญาเอกเป็นการลงทุนในอนาคตที่มีความสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาเฉพาะ หรือผู้นำในวงการวิชาการและการวิจัย นักศึกษาที่เรียนปริญญาเอกจะได้รับการพัฒนาในด้านการคิดเชิงวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูลและการสร้างความรู้ใหม่ ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อตัวนักศึกษาเอง แต่ยังช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาในวงการวิชาการและสังคมโดยรวม การเรียนปริญญาเอกไม่ใช่แค่การศึกษาเพื่อให้ได้ปริญญา แต่เป็นการเดินทางสู่การสร้างความรู้และการเปลี่ยนแปลงโลก